โยกเขาไว้โยกเขาไว้เจอมอนจริงเหรอแล้ว
โยกเขาไว้ยังให้เขาจับได้โยกไว้โยกไว้
เอาไงดีวะ โอ้ กลับเมืองไทยเหอะอยู่มอนเหนื่อย
มึงก็โยกเบาๆสิวะ
รอกองทัพมาตีแหมเลยเหนื่อยจัง
โยกแสดงเลย
โยกเบาๆ
โยกแสดงเลยมันก็เหนื่อยสิวะ มาเลยมาแล้วก็ไอ้มาแล้วก็สุก
โยกเบาๆ
ไอ้มึงโยกให้มึงชักกระตุกนะ โยกให้ธรรมชาติ โยกสโลเชียว
โยกไว้ให้เขาจับได้
ไอ้มะละกอสุกไอ้มะแรงมึงมานี่ ยืนห่างไกลเพื่อนฟู
วางไปซื้อแบบซีให้ กูจะกลับมาลิเกเลิก
เราไม่รู้ว่าภาษาที่เราได้มาเนี่ยมันถูกหรือผิดเราต้องใช้ของมอนสามคนนี้เป็นบทพิสูจน์
อย่าให้จับได้นะ เออได้เออได้
เอาแบบนี้ เดี๋ยว แกเขาไปเลย เขาไปพิสูจน์เลยแต่อย่าให้เขาจับได้นะว่าเรานี่ปลอมมา
ทำไมไอ้มอนฝั่งนู้นมันได้เงินเลยเลยวะ เขาคิดว่าฝั่งเราใช้เงินไม่เป็นไง
ไม่รู้ว่ะ
เฮ้ยแล้วเมื่อกี้ขอบคุณภาษาอะไรแล้วก็ไม่ได้ฟังเฮ้ยไป
ไอเดินจบกลเดินพุดพัดไปพุดพัดมา
แอบฟัง เฮ้ยแม่นางคนนี้ตูดใหญ่จัง
นางในมันผู้ชาย
รูปร่างก็ใหญ่
ผู้ชายอะเดี๋ยวกูเข้าไป
มึงเข้าไปไอ้นี่ก่อน
ออกไปเลย
อยากนานเขาออกก่อนดีไหม
อย่าให้เขาจับได้นะ
โอ้ยัง
ไม่ออ
ไม่โอ้
อีกเที่ยวหนึ่ง
โอ้
เฮ้ย
โอ้ไม่
เจอมอนกวนตีนเหรอเนี่ย
ทำไมวะ
ไม่ให้นอเลย
ไม่โอ้
เฮ้ยเพื่อน
เอาไงดี
เมืองมอกี่ไกลไหมวะ
เขาเมืองมอนแล้ว มึงเขาแล้ว
เข้าแล้วใช่ไหม ไม่ไหวแล้ว
ทำไม
เริ่มเป็นไข่ดันแล้วนะ
เอาเข้าไปสิ
เอาไง มึงเข้าไปยัง
เข้าไปแล้วเขาไม่ออก
ทำไมออกเลยน่าเอางี้เดี๋ยวกูเข้าไปเนี่ยเดี๋ยวกูยิงภาษาก่อนเลย
เอาให้ตรงเอาให้ตรง โอ้อีนู้นโยเป่าตึงเปียเลย
โอ้ อ๋อ อ๋อ ลืดคือตีขออะไร
ยังเจ้า
อย่างเจ้ายิงอย่างเจ้า
มาคนละประเทศแล้ว
ว่าไม่ใช่แล้ว
ไม่ได้เรื่องเลย
หนีมาจีน
มาผิดทีปะวะ
อ๋อ ท่านนะ ยังไร ชื่อ
เรายังไม่ได้ตั้งชื่อ
โอ้โห เป็นเรื่องแล้ว
จับได้แล้วเนี่ย
นี่เดี๋ยวเป็นมอนปลอมมาใช่ไหม
ไม่พร้อมไม่พร้อม
เราจะปานนี้นะยังไม่ได้ตั้งชื่อให้คุณจะไปมอนปลอมมาแน่ๆเลย
ไม่พร้อมไม่พร้อม
ปลอมปลอม
ถ้าปลอมก็บอกกับเรามาสเตย์โดยดีเธอพวกเราเนี่ยก็ปลอมมาเหมือนกัน
มึงจะไปบอกเขาทำสติอะไร
เดี๋ยวเดี๋ยว
นายไม่มีใครรู้
จะไปพูดทำไมอ่ะ
ตกใจหมดเลย
ไอ้บันไลไซ
อ๋อ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเรานึกออกแล้ว
นึกออกแล้วนะ
เรา
ยังไรชื่อ
มะแตงโมชื่อ
อ๋อหรือมาแตงโม
มะแตงโมทันละยังไรชื่อ
โอ้ เรามาสรุมชื่อ
มาสลุง
ใช่และนี่เพื่อนเรา
ยังไรชื่อ
เรามะละกอสุกสีส้มอร่อยอร่อย
ชื่อยาวจริงๆไอ้คนนั้นละยังไรชื่อ
ยังไรชื่อบอกเข้าไป
เฮ้ย หยอดลากตาย
โอ้เขาตายไปตั้งนานแล้วมึงเพิ่งรู้หรือไง
ก็ใช่ไง
เขาถามว่ามึงชื่ออะไร
ก็หยอดลากตาย
อย่าให้มันเสียเวลาเขาถามมาเนี่ยว่ามึงชื่ออะไร
หยอดลากเป็นไรตาย
มาเลง
นั่นแหละชื่อกู
ถ้างั้นมึงต้องเปลี่ยนชื่อต้องมี
ไปแนะนำตัว
เติมขึ้นมาหน่อย
ชื่ออะไร
มึงเข้าไปถามมันดิว่ามันชื่ออะไร
เราไปทำ
ยังไรชื่อ ยังไรชื่อ
ข้าพเจ้าชื่อมะ
ยศใหญ่ซะด้วยข้าพเจ้าเนี่ย
ชื่ออะไรนะ
มะ
อีนาเกียรติ
อะไร
มาทำอะไรท้าทางอะไรของมึงเนี่ย
ชื่อของเรา
ฮะ
ชื่อของเรา
ก็มึงอยู่ไทยมาก่อนใช่ไหม ชื่อของเราว่าอะไร
มา ดัน
ฮะ
มา ดัน
มาดัน
ใช่
มาดัน ทำท่าผิดแล้วน้อง
ไม่ผิดท่านี้
ถ้ามาดันไม่ต้องนี่มาดัน ที่มึงทำน่ะมันมาเดา มีคนรู้ดีกว่ากูอีก
มึงจะมาถามอะไรกูมองหน้ากูแปลก
ต้องเจอของจริง บาสไปบาสบาสไปครับดีครับบาสเอาอีกแล้วครับบาสครับโอ้ นี่ครับยุขึ้นจริงๆพวกมึงคนนี้
ว่าไง
ๆอะไรวะ ไอ้กูถามชื่ออะไร
เราเองมีชื่อว่ามะควย
นี่กูคุยกับมึงดีๆมึงด่ากูทำไม
ไม่ได้ด่ากูชื่อมะควย
อีตับหลุด
อ้าว
มึงด่าไงกับกู
อะไร
มึงชื่ออะไร
กูชื่อมะควย
เอาเป็นว่ากูไม่อยากรู้จักมึงอะ
มันชื่อว่ามะหวย มะหวย
ชัด
ไม่ใช่ภาษาไทยไงเป็นภาษามอญเขา
กูลอนตัวมาเอง
แล้วก็ยืนทำทางเราไป
ท่านมาสนุก
ไอ้มาแตงโม
ว่ายังไง
เรามองดูหน้าเจ้า
นาเรา
ดูไปดูมา
ทำไม
หน้าเองเนี่ย เคยคนรักของฉันเหลือเกิน แกรู้ไหมมาแตงโม
ว่ายังไง
ก่อนหน้านี้นะ ฉันมาสรุงมีคนรัก แต่ไม่นึกเลยว่าความรักของเราทั้งสองคนต้องมีอุปสรรค
น่าสงสาร
ผู้ใหญ่ กีดขวาง ตอนนี้เราทั้งสองคน ต้องแยกจากกัน
น่าสงสาร
เป็นเวลานานแล้ว ไม่ได้เจอคนรักของฉันเลย ทุกวันนี้นะ ฉันมาสรุปเฝ้าแต่คิดถึงคนรักของฉัน
คิดถึงมาก
ไม่รู้ว่าสุนันทาจะเป็นตายร้ายดีอยู่ที่ไหน สุนันทา เธอจะรู้ไหม ว่าฉันคิดถึงเธอเหลือเกิน ฉันรักเธอที่สุดเลยสุนันทา เธออยู่ที่ไหนล่ะสุนันทา
ไม่ต้องไปหาสุนันทาที่ไหนนะ
ทำไมวะ
ก็สุนันทาอยู่นี่
พูดอะไรวะ
ป้าไม่มีอะไรไม่มีอะไรแล้วล้อเล่น
รอดเลย
เดี๋ยวถึงมาสลงนี่ท่านทั้งสามคนกำลังจะเดินทางไปไหนกัน
ฉันทั้งสามคนกำลังจะเดินทางเข้าสู่กรุงหงสาวดี
ท่านจะเดินทางไปกรุงหงสาวดี
ใช่แล้ว
ถ้าอย่างนั้นเราสามคนขอไปด้วย
ไม่ได้เลยไปด้วยไม่ได้เลย
เราสัญญาท่านจะทำอะไรเราไม่ยุ่งไม่เกี่ยวแต่ว่าขออย่างเดียวห้ามเจ้าชู้นะ
อะไรวะไอ้มาแตงโม
ทำไม
มาห้ามเจ้าชู้ ทำอย่างกับเป็นเมียกูอย่างนั้นน่ะ
ผมก็ไม่มีอะไรบอกกันสิ
มึงจะไปไวเลยมาตังโม
ไหว
ดู
พูดอะไรวะ
เหมือนมันไม่ค่อยสบายหัวสมองมันบวมๆ
เป็นมวยผม
ก็โผ หัวแบบนี้
อ๋อผมเขา
ให้ไปด้วยก็ได้
มึงไม่มีสมองอะเนี่ย
เข้าไปด้วยเข้าไปด้วย
แต่ต้องสัญญาก่อนนะถ้าฉันให้ไปด้วย ฉันทั้งสามคนเนี่ยจะทำอะไรห้ามอยู่ห้ามเกี่ยวนะ
เราสัญญามายุ่งไม่เกี่ยว สัญญาสัญญา
เดี๋ยว
ไปละ ไป
ดูไอ้หนุ่ม คนนี้
ทำไม มีอะไร
ไอ้มาแตงโม
ทำไม
แปลกใจจังเลย
แปลกใจอะไร
หน้าอกเองนะทำไมมันบวมๆวะ เป็นปอดบวมเลย
เป
นะ
ล่า ที่เห็นหน้าอกเราตรงๆแบบนี้ เราน่ะชอบพกพระ
ชอบพระนะ
ใช่แล้ว
พอดีเลยฉันมาสะดุ้งก็ชอบเล่นพระเหมือนกันถ้าอย่างนั้น เฮ้ยขอดูพระหน่อย
ยังไม่ได้
เอาออกมาดูหน่อยได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้พระเราขี้อาย
พระอะไรมีขี้อายด้วย
พระขี้อายไม่ได้
จะเช่าไป
เช่าก็ไม่ได้
ดูไม่ได้แล้ว
ไม่ได้ไม่ได้
งั้นแทมเกตไปหน่อย
ไม่ได้ขี้อาย
โอ้พาขี้อาย
ทำไมไม่ได้ไม่ดูก็ได้
ทำไม จะพาปิดตาเลยพาขี้อาย
ทำไม กูก็ชอบเล่นพระ
จะจับได้นะ
ดู ไอ้หนุ่ม คนนี้มันช่างมาตีสำนวน
ทำไม
มาใช้คำรำรวน ฟังแล้วก็กวนโคโส หรือว่าในอก มันพบพระ
ก็พกพระนะสิ
ดูเกะกะ
เอ๊
หาเรื่อง
ทำไม
มันคงจะแขวนพระเครื่อง
ช่างสงสัย
ดูคุยเครื่อง อะโค ไม่ห้อยขุนแผน ก็แขวนสมเด็จอย่างน้อยวัดเกตชัยโย
ช่างสงสัยจริงๆเลย
พอดูหน่อยไม่ได้อะ
ไม่ได้ไม่ได้
อย่าไปกวนเขาเขาตกใจ
เอ็นี่พ่อยอดบุรุษ อย่าทำมาพูดรวนไร ม จะพูดจา ก็ให้ มันงามอย่าทำมาทำโง่
อะไรว่ามีสั่งกันด้วย
ที่ออกเราตึง พึ่งพาย
ถึงจะรู้จักกันสั่งกันเถอะ
เพราะเราสะพายแขวนพระ ไม่ใช่ นักเลงเที่ยวแกะกะ หรือแขวนพระเพื่อก่อ ข้างนี้สมเด็จเกตูมข้างนี้พอนุ่มเกตทอง รู้หรือยัง ว่ายังไง
ไอ้นี่ไม่ให้ดูเลยยังจะมาคุยโชว์อีก
และจะถามทำไม
อยากดูไม่ได้เลย หลวงพ่อนุ่มองค์ไหน ขอเช่าไปใช้ หน่อยนะ
เดี๋ยว
ขอดูหน่อยหลวงพ่อนุ่มทางนี้ใช่ไหม
โอ้ยอย่า มาจับนะจ๊ะ ประเดี๋ยวเกศพระจะโผล
ขอ่ดูหน่อย
ไม่ได้ไม่ได้
อะไรวะดูหน่อยไม่ได้ แล้วอีตรงนั้น ทั้งพวง
ตรงไหน
คงจะเป็นหลวงพ่อแพร
องค์นี้นะพระของคุณแม่แขวนไว้เป็นแฟชั่นโชว์
เป็นเนื้อผง หรือเนื้อดิน
ถามอีกแล้ว
หรือเป็นเนื้อชิ้น เงินดี
เดี๋ยวดูแป๊บหนึ่งถามจังเลยวะ
ไม่ให้ดู ก็บอกกูหน่อยสิวะ
มึงอยู่บ้านเดียวกันมึงไม่เคยเห็นไง
ชอบพระ ไม่เคย
พระไงเรา
อ๋อฉันเพิ่งดู เมื่อตะกี้ เนื้อทาสี โกโก้
ซีโกโก
ใช่สีโกโก้
พระซีโกโก
เอาโอวัลตินเย็นแก้ว
ของท่านละสีอะไร
สีอะไร
มีหรือเปล่า
มีเปล่า ดูดิ
ของฉันล่ะ สีสตรอเบอรี่สมูทตี้
แม่ สีอะไร
ข้อมือสีอะไร
สีอะไร
สีน้ำตาล
สีน้ำตาล
เย็นเย็น
ไอ้นั่นน่ะสีอะไร
สีขาว
อะไร
ทำไม
เสือกาปู
ให้ดูพระเนื้อพระ
กูไม่มี
พระยังไม่ครบ
สีโกโก้ล่ะ
ใช่แล้ว
ไอ้โนนะไอ้โนนะ
ป้องกันศัตรู งูพิษหรือป้องกันมีดกันไม้
ป้องกัน
ดียังไง
เด็กๆเรา องให้และแก่ผู้ใหญ่ มโห ไม่เชื่อก็ดูทั้งสองข้าง ทางลงใจมา
โอ้
เห็นหรือยัง
เห็นไหม
โอ้ พระวัดบางนมโค
ไม่ได้หรือยัง หายสงสัยแล้วใช่ไหม
ไอ้ตรงใจละอย่าลืมนะสัญญาก็เป็นสัญญาทำอะไรหามอยู่มา
ถ้ามึงยังสงสัยมึงไปทำไอ้บิ๊ก
ใครวะ ไป
ไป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 เดินไป
ชมการแสดงกันต่อนะครับ